นาธัมโมหิมรณังอนาติโต เฮามีความตายเป็นธรรมดา บ่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมเปเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เฮาจะต้องพลัดพรากจากของหักของชอบใจ ทั้งหลายทั้งสิ้นบ่ล่วงพ้นไปได้ กามมัสสะโกมหิ เฮามีกรรมเป็นสมบัติของตน กามทายโท เฮาจะต้องได้รับมรดกของกรรมนั้นทุกอย่างกามโยนี เฮามีกรรมเป็นเครื่องก่อให้เกิดกามพันธุ เฮามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กามปฏิสรโน เฮามีกรรมเป็นที่พึ่ง ยังกัมมังกริสามิ เฮากระทำกรรมอันใดไว้ กาลยานังวาปะปะกังวา ดีก็ตามชั่วก็ตามตาสะทายโทภวิสามิ เฮาจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอเมหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เฮาทั้งหลายควรพิจารณาอยู่เนืองๆอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันบ่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วก็เสียไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและบ่เป็นสังขารทั้งหมดทั้งสิ้น บ่แม่นตัวบ่แม่นตน บ่ควรถือว่าเฮาว่าตนว่าตัวของเฮา อาทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของบ่ยั่งยืนทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืนอาวัชชังมายามาริตพัง อันเฮาจะต้องตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโยสนังเมสิวิตัง มีความตายเป็นที่สุดหอบเสียวิตังมีอนิยตัง เสียวิตของเฮาเป็นของบ่เที่ยง มาระนังมีนิยตัง ความตายของเฮาเป็นของเที่ยง วาตาอายังกายโย ควรที่จะสังเวชใน
คือครับ